สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่งานกระบี่เบิกฟ้าอันดามันปี 2014 นะครับ เรามาดูภาพบรรยากาศงานภายใน ช่วงนี้กัน ตอนนี้ระยะเวลาประมาณช่วง 5 โมงเย็นเนี่ยนะครับ ผู้คนเนี่ยกำลังทยอยหลั่งไหลกันมาร่วมงานนี้เลย ตอนนี้นะครับ
โอเคกลับมาต่อกันเลยนะครับ ก็ เครื่องนี้ครับเป็นเครื่องพ่น ULV ครับ เหมาะที่จะใช้งานมากครับตัวนี้เพราะใช้งานง่ายมาก ตัวนี้เป็นของประเทศเกาหลีครับ ชื่อว่า DH Fox 50ตัวนี้ใช้งานไงใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็ใช้งานโดย เป็นระบบน้ำครับ ก็ตรงเนี้ยจะเป็นแท้งใส่ น้ำยา ก็จะเป็นน้ำยากำจัดแมลงชีพต่างๆ ผสมกับทางน้ำเปล่า ก็จะพ่นมาเป็นพ่นละอองฝอยนะครับ จะพ่นยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าพ่นยังไง
เราจะมีวิธีการสาธิตเนี่ยนะครับ ตัวเครื่อง DH Fog นี่นะครับ หรือว่าเครื่องพ่นละออง ฝอยเนี่ยนะครับ โดยช่างผู้ชำนาญการเนี่ยของจากประเทศเกาหลี ได้ทำวิดีโอคลิปเนี่ยนะครับ ในการโชว์ถ่ายทอดการพ่น ในคลังของสินค้าเนี่ยนะฮะต่างๆ แล้วก็ตามสวน สาธารณะเนี่ยนะครับ
วิธีการพ่นก็จะพ่นเป็นลักษณะครับ จะพ่นเป็นละอองฝอยละเอียดฮะ
ตัวนี้เป็นการพ่นฆ่าเชื้อโรคนี่นะฮะหรือว่าเชื้อไวรัสต่างๆเนี่ย ตามคลังของสินค้าที่เก็บเอาไว้นะครับ ตามโกดัง
โอเค ก็อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆให้ทางลูกค้าได้ดูนะครับ